คะ
อะไรนะคะ
กินสิจ๊ะ
เชฟจะเก็บแล้วเหรอคะ
ใช่
โอเคกินอะไรก่อนดีคะเนี่ย
ก็กินนี้ก่อนค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ก็แฮมเบอร์เกอร์นะคะ
แฮมเบอร์เกอร์เหรอคะหรือว่าโดนัทคะ
ก็โดนัทนะคะ
โดนัทอ๋อโดนัทอยู่นี่ค่ะโดนัทจะมีรู อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เหมือนที่เชฟบอกตอนแรกก็ได้ อร่อยมากเลยค่ะเชฟ
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้อะไรคะ
ก็ไอศครีมนะคะ
ไอศครีมกินเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นรสวานิลาค่ะ
รสวานิลาโอเคค่ะ ขายแพงไหมคะเนี่ยทั้งโต๊ะเนี่ยที่เชฟจัดให้เนี่ยค่ะ
ก็ขายไม่แพงอยู่นะ
ขายไม่แพงอยู่นะขายเท่าไหร่คะเชฟ
ก็ขาย10 บาท
10 บาท
ไม่
แสดงไม่แพงเหรอคะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวไปเอาอีกให้
เชฟอันนี้คืออะไรคะไม่รู้จักเลยเขียวๆเนี่ยค่ะเชฟหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยสิคะมันคืออะไรคะ
นั่นก็คือข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดทำจากอะไรคะเนี่ย
ก็ทำจาก
ฮะ
กุ้ง
กุ้ง
ทำจากกุ้งแบบนี้
เหรอคะ
ใช่ทำกุ้งแบบ
ข้าวต้มทะเลใช่ไหมคะต้มมัดทะเลเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่
แล้วสี
เป็นแบบยี่ห้อแบบนี้
ยี่ห้อแบบนี้เหรอคะแล้วสีเหลืองๆนั้นคืออะไรคะ
นี่เหรอ
ค่ะ
ก็คือเค้กนั่นเอง
เค้กนั่นเองแล้วสีเหลืองๆที่มันมีสีส้มๆด้วยล่ะคะ
มันก็ คือ
คืออะไรเชฟนึกออกหรือเปล่าเชฟทำอะไรมาบ้างอะคะ โอ้โอ
เฮ้ย
<laughs> เชฟลืมเชฟบอกเชฟลืม ขนมจีบไงคะ
หมูกินด้วย
ไหนซาลาเปาสักลูก
นี่คือหมูกินได้
กินได้เหรอคะซาลาเปาหมูเหรอคะ
ใช่
อยากได้
ไม่ใช่ซาลาเปาอยู่นี่
อ๋อซาลาเปาอยู่นี่
ซาลาเปามีสอง
อยากกินไข่ดาวหาไข่ดาวไม่เจอเลยค่ะ
ก็ยังอยู่ไหน
อยู่ไหนอะคะเชฟ
อยู่นั่นไง
อ๋ออยู่นั่นอ๋อเดี๋ยวตะเกียบ จิ้มไข่ดาวมากินก่อน
นั่นไง
ตะเกียบเล็บมากเลยอะเชฟว้าวหนีบไม่ติดเลยค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสอนให้
<laughs> สอนให้อ่ะ สอนยังไงคะนี่อืม อืมอืม
ต้องใช้แบบนี้
ใส่ปาก
มือ
มือต้องจับอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้ว แล้วก็เอาวา
กินกับอะไรคะกินกับพิซซ่าได้ไหมคะ
ง ไม่ได้
ไม่ได้กินแยกเลยอ่ะป้อนเลย อืมอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะเชฟอาหารเชฟมื้อนี้อร่อยที่สุดเลยเชฟเก่งจังเลยค่ะตบมือหน่อยค่ะ